พวกเฮาฝึกให้มันคล่องเด้อพวกเฮา ฝึกให้มันคล่องก็คือว่าในการเข้าฌานนั่นแหละ เฮ็ดดูๆทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณแต่มันก็คล่องโตมันเองแหละ อย่าไปฝึกเฮ็ด เอาบาดตาย มันบ่ชิน กับการฝึกกับการหัดกับการนึกกับการกระทำ เฮ็ดจังได๋มันสิไปได้บาดตาย เออมันไปชินกับการเว้าพื้นคนไปชินกับการ แสวงหาแนวอื่นในการคิดอยู่พุ่น ส่งจิตออกนอกคือเอาความคิดไปคิดเรื่องอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เออแล้วก็ไปคิดปฏิฆะอาฆาตกับผู้นั้นผู้นี้เวลามันบ่ได้ดังใจสิของเอง เออไปคิดอยู่พอส่ำนั้นเอามันสิเอาหยังมาคิดในการ ภาวนาพุทโธ เออบาดป่วยมาพุทโธไว้แม่แม่พอ ที่พุทโธไปทางใดมันแต่สิปาดโธปาดโธมันสิสิสูญลงนรกซ้ำ แล้วพวกเฮาจังว่าภาวนาไว้เถอะ เอออีกน้อยก็ตายละ ความตายมีอยู่ในหูดังเฮานี่แหละมันบ่ได้อยู่ไกลจักเม็ดเด้ ตายเดี๋ยวนี้ตายขณะนี้ซะด้วยซ้ำไป จึงภาวนาเอาไว้ สิมีปานใดก็สร้างเถอะนาอย่าไปงึด คนมีบางคนนั่นน่ะบ่ได้มีความสุขเด้ มีแต่หากับหามีแต่คิดกับคิดคิดหานั่นแหละ พวกเปรตจักว่าล่ะแต่คิดหาจังซั่น เออแต่คนมีแล้วก็มีธรรมไปพร้อมเป็นเครื่องอยู่ของใจได้อันนี้ <coughs> ก็จังพ่อพ่อว่ากันอยู่ แล้วก็มีโอกาสพร้อมแต่คนมี คือเศรษฐีทั้งหลายที่เขารวยๆแต่ว่าเขามีธรรมพร้อมนี่เขาสิเฝ้าระวังตัวเองใช้ทรัพย์เป็น อันใดที่มันเป็นประโยชน์ในมหาชน ประโยชน์มากประโยชน์กว้างขวางเขาเจ้าก็ใช้ทรัพย์ไปทั้งนั้นแหละ แล้วก็มีการสวดมนต์มีการไหว้พระมีการภาวนาของเขาเจ้าอยู่ให้ทาน เป็นปกตินั่นคือพวกสิมีต่อไปแม้นว่าถึงพระนิพพานศาสตร์ต่อไปก็มี มีไปเรื่อยๆพวกนี้ <coughs> มันมาเกิดมาเป็นมนุษย์อีกก็มีอีกสังสรรค์มันตายไปสู่เทวดาหรือพรหม ก็แล้วแต่ ก็สิ่งที่เขาเฮ็ดไว้ทั้งนั้นแหละ การให้ทานก็ให้ไปแล้วสวดมนต์ก็มีไว้แล้วสมาธิก็ทำไป พยายามรู้แจ้งซึ่งอริยสัจสี่เขาเจ้าก็เฮ็ดไว้แล้วดีบ่ดีคน คนมีในลักษณะมีธรรมพร้อม มันมีเต็มที่ในความสนุกสุขสบายแต่ว่าหา ว่าตัวเองยังทุกข์อยู่นี่เขาเจ้าก็แล่นเข้าไปหาในถ้ำเอง <coughs> หลายคนอยู่ดอกที่เราเห็นพระอาจารย์ อย่างละอีกองค์หนึ่งที่ทายาทแสนล้าน ก็มีแล้วก็เศรษฐีพันล้านก็สละสมบัติออกมาบวช ไปหาอยู่หม่องธุระกันดาร <coughs> นั่นแหละมีมีอยู่ที่เฮาพอได้ได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ นั่นแหละส่วนเศรษฐีที่บ่มีศีลบ่มีธรรมก็ ก็เอิ้นว่าไปเป็นคนทุกข์ในภายหน้าก็แล้วกัน ดีบ่ดีตายไปลงนรกซ้ำเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นี่เวียนว่ายอยู่ในนี่แต่มันได้ผิดพลาดไปแล้วโอ้ยยามใดมันจะขึ้นมาเป็นคนใด บ่แม่นของง่ายเด้ ไปเกิดในภพใดก็ติดอาติดใจในอาหารภพนั้นตัณหาภพนั้นความรู้สึกสัมผัสในภพนั้นๆไปจังซั่นเด้ <coughs> จังว่า พยายามเฮ็ดให้มันคล่องพวกเฮา ตื่นขึ้นเพิ่มมันก็พุทโธเองโลดส่วนผู้อัน เอาบทระลึก ทำความเคารพนอบน้อมพุทธเจ้ากับพุทโธก็บ่ต่างกันดอก นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะมะพะทะสัมมาอรหังได้ทั้งนั้น อันใดก็ได้ทั้งนั้นนะกรรมฐานสี่สิบอย่าง มื้อนี้ได้เบิดนั่นแหละ ที่ว่าพุทธานุสติเฮาก็กล่าวคำว่าพุทโธเป็นสมมุติไว้อันนึง ธัมมานุสติเด้เนี่ยก็นะมัตถุพุทธนังก็แม่นนะมะพะทะก็แม่น หรือ กรรมฐานสี่สิบกองหยิบเอาอันใดอันหนึ่งมาเป็นเครื่อง บริกรรมกำกับจิตของของเองก็แม่นเอิ้นว่าธรรมะเบิดมื้อนี้ก็ดี สังฆานุสติระลึกนึกถึง คุณประโยชน์ที่พระอริยสงฆ์เพิ่นได้กระทำไว้หรือสินึกเอารูปร่างหน้าตาเพิ่นก็ได้ทั้งนั้นแหละ คือพระพุทธเจ้าเขาก็นึกถึงพระพุทธรูปมาแหละ <coughs> มื้อนี้ได้ทั้งนั้น จะว่าเฮ็ดให้มันคล่องบัดเฮาจับเอาตัวเดียว เอาคำเดียวเอาคำว่าพุทโธ นะทุกคนที่มาฝึกอยู่นี่ต้องเข้าฌานให้เป็น แล้วก็ให้คล่องด้วย แค่หายใจเข้าทีเดียวมันก็เป็นแล้ว มันก็วูบวูบวาบขึ้นมาได้ระวังตัวระวังกายระวัง แสงเมื่อนั้นผู้ผู้ได้แสงกับมันก็เป็นของมันนาทั้งทั้งที่มื่นตานี่แหละนา ฝึกไปเรื่อยๆเอาจนว่ามันคล่องมันละ เออคล่องพวกนี้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาสิมีโอกาส ที่ว่าระงับความเจ็บปวดได้ มันเข้าบ่ได้มันก็ถอยมาหาพุทโธถ้ามันเข้าได้ทั้งพุทโธทั้งอนันต์ใดมันไปของมันเองอะนะมีโอกาสมีโอกาสมาก บ่บรรลุในโลกนี้ก็ไปบรรลุในโลกหน้าแหละ จังว่าให้คล่อง <coughs> ผู้ใดอยากเป็นก็มาฝึกเอาอยู่นี่แหละ มันสิไปยากเงือกอิหยังภาษาจังซั่นซื่อเนาะ ภาษาฌานซื่อ ท่านใดก็สร้างมันตัว สื่อมันซื่อภาษาอันนั้น เออเข้าไปลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้ามันก็สบายมากเลย แต่ตาสินหูหนวกเราก็ยังเฮ็ดเป็น เออเนาะ <laughs> เออที่แรกมันก็ยากเป็นธรรมดาล่ะเพราะว่ามันไปตั้งหวังผลกับมันไปคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เอาไว้ <laughs> ประเทศเป็นแล้วโอ้ยโง่ตั้งโดนเขาว่าเนาะ โง่ตั้งโดนเด้ โอ้ยได้บ่ได้ก็สร้างแมงดอกกูเฮ็ดไปพอส่ำนี้แล้วมันคันเสือกได้ซ้ำเนี่ยมันง่ายๆนึงไหม เออมันเป็นน้ำข้นอยากได้แห้ง อยากได้บ่ได้ดอกอยากสงบก็บ่สงบ นั่นแหละจงว่างไว้อยู่ในปัจจุบันหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นแหละ เออหรือผู้ใดมาคำใดก็เอาไปเถอะแต่ว่าเฮาเน้นพุทโธอยู่นี่ เน้นเน้นพุทโธพุทโธก็คือพระนามของพระพุทธเจ้าเบิดทุกพระองค์ เออเป็นความรู้ความตื่นความดีเบิดทุกอย่างนั่นแหละ นมัตถุพุทธนังมันนี่ได้ทั้งนั้นแหละหรือผู้ใดมักบทสวดบทใดก็สวดไปเถอะหน้า บทสวดมนต์ทั้งเบิดก็เป็นภาวนายาวเบิดนั่นแหละ ถ้าพูดถึงว่าภาวนา แล้วก็เป็นการท่องจำซึ่งพระสูตรพร้อมเพื่อให้เกิดปัญญาพร้อมมีเบิดนั่นแหละ แต่ว่าที่เฮาอยู่ในนี่คือว่าเน้น การภาวนากำกับจิตของเจ้าของคือเอาพุทโธเป็นเครื่องนึก เออนึกให้คล่องปากขึ้นใจเลย ต่อมา ฌานต้องให้มันได้ทั้งๆที่หลับตาและมือตานึกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นนี่ เออคล่องๆให้มันคล่อง มันบ่ยากดอกถ้าถ้าว่านึกนี่คนที่บ่รู้จักหยังคนที่บ่เคยเป็นเฮ็ดบ่เป็นนั่นสิเขาว่าคิดเอาติเด้เนาะ ก็คิดเอาตัวก่อนแต่ว่าคิดเอามันเฮ็ดได้บ่ยังว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเออคิดเอาซะก่อนตัวที่แรก <laughs> เออคิดแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็อ๋อทันตัวบาดนี้ นั่นแหละเฮ็ดง่ายๆให้มันคล่องเลย เออแค่เฮาเฮาย่างไปที่แรกมันอาจสิสุว่าลืม อ่าพอตอนย่างไปเอ้ากูลืมเข้าฌานตัวนี้นึกปั๊บมันก็มาปั๊บเลยเด้ล่ะ จังซั่นล่ะสบายๆย่างไปสบายๆและที่ ผลดีของการสามารถ เอ่อเข้าฌานได้หรือเอาอาการปิติขึ้นมามันสามารถที่จะรักษาโรคได้พร้อม โรคอิหยังก็สร้างมันเฮ็ดได้เบิดนั่นแหละ เฮ็ดได้เบิดทุกโรค แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดได้แป๊บเดียวคราวเดียวเราโอ้กูดีขึ้นแล้วเศร้าก่อนไปหาสู่กับกิเลสต่อเด้บ่มีทางสู่กิเลสดอกนา เป็นจังซั่น สู่ไปหาเงินหาทอง แล้วก็ไปหาผิดผู้นั้นพาลผู้นี้โทษผู้นั้นโทษผู้นี้นั่นแหละ บางคนก็มาเด้มาฝึก มาสองมื้อ รู้สึกว่าดีแล้วหนีไปสแตกเหล่าคือเก่า <laughs> แล้วคราวเดียวก็โซมมาอีกโซมมาแล้วก็เอาให้แน่เลย โอ้กูบ่ได้เป่าให้ไผเด้อแล้ว <laughs> เอาน้ำมนต์ให้แน่ละพูนอยู่สะเพิ่นว่า <laughs> เยอะแยะ แล้วฝึกเอามาเฮ็ดเอาตัวภาษา ของจังซี่ซื่อๆมันสิไปยากเนี่ยง่ายๆ เออ ง่ายก็ย่างไปซ้ำนะนั่งเฮ็ดก็ได้นอนเฮ็ดก็ได้เว้ย ว่าล่ะ เนาะยายลง ของง่ายๆทุกคนอยู่นี่ให้มันได้ให้มันคล่องๆอย่าเตือนคล่องหรอบ่ คล่องหยังคล่องด่าผัวหรือคล่องหยัง <laughs> ทั้งสองอย่างบ่แต่ว่าคล่องมากที่สุดคือด่าผัว <laughs> จังซั่นแหละ เหลือบตาเบิ่งไปหูดังมันก็เห็นเพิบขึ้นมาทั้งตัว นี่คือวิธีเขาง่ายๆซื่อดอก หมายถึงว่าผู้เขาเฮ็ดได้แล้วเนี่ยว่านึกมันก็ได้ ว่าเหลือบตามันก็ได้ว่านึกพุทโธพับขึ้นมามันก็ได้แล้วมันก็เป็นของมันเองแล้วง่ายๆว่าเฮ็ดสามอย่างเฮานี่ต้องครอบคลุมไว้เป็นเครื่อง <coughs> ตีกรอบของเจ้าของไว้บ่ให้ใจมันไปทางใหม่ ไม่คิดไปถึงสร้างผู้นั้นฮักผู้นี้ดอก เอ่อหนึ่งคำพุทโธสองทรงฌาน สามสุตตะ คือท่องจนให้มันขึ้นปากขึ้นใจพุ่นละ ครอบคลุมไว้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเข้าฌานปั๊บโหลดมันจะตายอะไรปล่อยมันตายที่ เออ เป็นจั่งซั้นว่าให้ทุกคนคล่องๆเอาไว้ ในสามอย่างนี่เป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองเราเอง ว่าแม่นว่าอยู่ซื่อๆบุญรักษา พระคุ้มครองเด้แต่ของบ่เคยคุ้มครองพระจักเทื่อพระทั้งใดสิมาคุ้มครองบุญทั้งใดสิมาหารักษา เออไปเอิ้นเอาซื่อๆมันบ่มีทางดอก เออหาลางคนพุ่น ลูกกินเหล้าเมายาบ้าพร้อมบ่แม่นธรรมดา ไปตีไปฆ่ากันนอนอยู่ในโรงพยาบาลโอ้ยคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาเด้อเทวดาคุ้มครองลูกผู้ขาซั่น โอ้ยมีแต่แต่ในนิรบาลที่มันสิคุ้มให้ มันสิเอาสู่มาคล้องข้อหนีที่ นั่นแหละ ถ้าจะให้บุญรักษาบุญเกิดขึ้นได้ตั้งหลายทางสวดมนต์ก็เป็นบุญภาวนาก็เป็นบุญทำสมาธิก็เป็นบุญให้ทานก็เป็นบุญ เออกุศลกรรมบถสิบนั่นนะ เออได้ทั้งนั้นเป็นบุญเบิดนั่นแหละไปชักชวนผู้อื่นเข้าวัดก็เป็นบุญ เออจังซั่นแหละไปหาบอกคนเข้าวัดเด้อจังซั่นจังซี่เด้อก็เป็นบุญ เออได้ทั้งเบิด นั่นแหละแต่ของบ่เคยนึกถึงบุญจักเทื่อสิบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทางใด ตั้งแต่เกิดมาจักว่ามันเคยไปหาไหว้พระบ่บุ เออไหว้พระในที่นี้บ่ได้เอากิริยาทางกายไหว้เด้ เออเฮาเอาใจน้อมเข้าไปอีหลีเพิ่นเด้บ่แม่นฟักลาบ มันพวกปอกๆแต่ว่าจิตใจคิดไปทางใหม่นั่นบ่มีทาง เออ บ่ได้ถึงพระอันนั้น ทั้งพวกบางพวกก็หันมาเว้ากันทั้งทั้งแสดงท่าทางว่าไหว้เด้ กลเงื่อนกังเด้งกังเด้งมึงก็ว่าคือกูจะบอกหังหังพุทธหังไหวลงไปอยู่จังมันไหวหยังไหวอันนี้มันนึกถึงนั่นแหละ ไหวเว้าพื้นกันนั่นนะ เออโอ้ยมึงฟังเบิ่งเรื่องหันบ่น่ะมันฟ้าวอยากเว้าเองบ่ธรรมดาเด้เออ กลเงื่อนกังเด้งขึ้นแล้วก็หันอวยเว้ากันบ่เทื่อสิลุกขึ้นมาเทื่อนึงก็มี แม่นบ่ยายทั้งหวด ไทบ้านเจ้าเวียงซั่นอยู่บ่
แม่น
เป็นสันอีหลีนะเว้าพื้นกันอยู่พอตอนนั้นล่ะมันกำลังติดพันมันมาเด้หั่นว่าก็ทิ่มนั่นนี่ไว้ก็ไหว้ มันก็ไหว้แนวอันเจ้าของระลึกนึกถึงนั่นแหละอันคิดถึงล่ะคิดถึงหยังคิดถึงเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็ยกอ้างลูกหลานเจ้าของเองเนาะ คนบ่ดีเบิดนั่นล่ะคนเอาเอาลูกเอาหลานขึ้นมาอวดมาอ้าง เห็นบ่ คนบ่ดีเด้นั่นล่ะ แล้วออกมาอวดเฮ็ดหยังภาษาจั่งซั่นเนาะ ผู้นี้ก็อยากอวดผู้นี้ก็อยากอวดเด้ เออโอ้ยคู่ฮักฮักมันเด้นะมัน คู่เอิ้นใส่แต่มันน่ะว่ะเนาะ ผู้นี้ก็อยากอ้างลูกเจ้าของคือกันสวนกัน มันเป็นจริงนะมื้อนี้ อ้างละลูกซะก่อนค่ะมาอ้างหลานอ้างหลานก็อ้าง ออกไปทางญาติพี่น้องความนั้นความนี้เบิดแนวเว้าทางอ้างแล้วก็มาหาเว้าพื้นจ้ะ เออเนาะ ความจริงเป็นซั่นเบิด นั่นแหละถ้าว่าพวกเฮาพยายามนึกถึงพุทโธไว้แต่ก็เข้าฌานเนี่ยมันเป็น พุทโธไปเข้าฌานไป แต่ก็พระสูตรต่างๆในสามอย่างนี่มันได้ มันสิไปไสวะ บุญเป็นของเฮ็ดง่ายกว่าวัตถุอันสุแนวโลดเว้ย เออ นึกซื่อๆก็เป็นบุญไหมนึกพุทโธมีเป็นบุญบ่ล่ะ นี่แหละบุญแปลว่าความสงบแปลว่าความเย็นสบายใจแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผู้ใดผู้หนึ่งเดือดร้อนเสียชีวิตทรัพย์สินบุญแล้วอันนั้น ในขณะที่เฮานึกเนี่ยเฮาบ่ได้คิดสิตีไปฆ่าไผเด้ล่ะพุทโธพุทโธพุทโธขึ้นมาแน่จิตเจตนาสิไปตีไปฆ่าไปลักของไผไปประพฤติผิดในการกับไผสิไปโกหกขี้ตั๋วผู้ใดผู้หนึ่งก็มีขี้เหล้าเมายาก็บ่มีคิดในขณะนั้นบ่มีเจตนาอย่างอื่นเลย อ่ะมันเป็นบุญแล้ว ยังว่าบุญเฮ็ดง่ายๆนึกเอามันก็เป็นบุญนึกหยังก็นึกพุทโธธัมโมสังโฆล่ะเออนึกถึงบทสวดมนต์บทนั้นบทนี้มันก็เป็นแล้วบ่ได้ยากจักเม็ด เติมบุญเข้าไปโดยฌานบัดนี้เอากำลังปิติขึ้นมาเนี่ย เออเฮาเคลื่อนย้ายอาการปิติไปหันไปนี่ก็ได้ทั้งนั้นแหละมาฝึกเอา พวกบ่ทันได้เฮ็ดมันก็ รู้สึกว่า บ่แม่นแล้วพวกบ่ทันเฮ็ดแล้วมาคิดเอาว่ามีทางดอกอัน เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังซั่นจังซี่โอ้ยบ่แม่นดอกบ่แม่นแล้วแต่ของบ่เคยบ่เคยมาเฮ็ดจักเทื่อเนาะ นี่แหละ สวดมนต์มื้อนั้นแต่โนนะโมสามจบก็ยังว่าบ่เป็น หลายคนก็ได้มานี่เอานะโมสามจบนะโมนะโมนะโมซั่นแม่มึงเอ้ยวะ นั่นนี่ก็มี ก็ได้โอกาสเฮาก็ตั๋วไปเลยแล้วว่านี่มันโง่หลายก็เลยเนาะ เนาะยายสิน เออเอานะโมสามจบว่าซั่นนะโมนะโมนะโมซั่นเอาฟาดอย่างอื่นต่ออีกเลยแหละเอามึงก็คัก เป็นซั่นเด้ นั่นแหละ นอนหลับก็ให้หลับในพุทโธเด้อ เออหลับในพุทโธ ของพวกเฮากลับไปนี่คือว่าทุกคนต้องสมาทานศีลแปดหรือห้าก็แล้วแต่ เออสมาทานศีลนั่นแหละ ไหว้พระก่อนพุทธังธัมมังสังฆังสรณังแล้วก็สมาทานสมาทานแล้วก็ระลึกนึกถึงประสบการณ์ชีวิตจริงของเจ้าของตั้งแต่อดีตชาตินี้แหละผ่านมาเจ็บไข้ได้ป่วยผิดอกหักอกหักผิดหวังถูกรังแกหรือรังแกเขาเวลาไปรักของเขามีความรู้สึกแบบใดแบบนั้นแบบนี้ไล่มาล้วนแล้วแต่ตกอยู่ใต้อำนาจของความอยากเนาะอารมณ์ความรู้สึก อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเฮ็ดไปประทัวเนาะกูน่ะเปิดไปเป็นทุกข์แบบนั้นแบบนี้ก็ไล่ไปไล่ไปจนถึงสุดท้ายว่า เออ ทุกคนเกิดมานี่รวยหรือจนก็สร้างตายเบิดทอกันโลด เออก่อนมันสิตายเนี่ยเกิดขึ้นเห็นบ่ตอนตั้งอยู่นี่ติ มัน หิวร้อนหนาวไข้ป่วยแบบใดไล่ไปที่ล่ะ ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเออตายยังได้กูไปนิพพานยังกูบ่สนกับไผเนี่ย เออนั่นแหละเอาตรงสี่แล้วก็ภาวนาพุทโธจับอารมณ์ให้มันได้เข้าฌานนั่นแหละ จะไปโดนอิหยังประสางสิหลับพึบเลยล่ะ จิตมันร่วมวูบเข้ามาแล้วมันก็หลับของมันเองตื่นปั๊บพุทโธต่อเลยก็ได้ ผู้เอานมัตถุก็มามัตถุไป ผู้เอาหยังก็เอาไป ในความนึกคิดทั้งหลายจิตเจตนาของเฮา ไม่ไปทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินอยู่แล้ว ศีลก็อยู่ในหันสมาธิก็อยู่ในหันใช่ว่าล่ะ ง่ายๆ เนาะไปพ่อไปเฮ็ดเอา